เอาเอ้ยมือมัน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมมีที่วินเหมือนเดิม วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox ที่มีชื่อว่า One One Pan Destiny ตอนนี้ก็จัดอีเวนต์คูณ5 status อยู่ โอเค เกมนี้ผมก็เคยเล่นมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เป็นฮีโร่ rank D แล้วอะนะ
ไม่รู้เลย
แต่ทุกคนดูไอ้นี่ผม
ไม่แปลกใจละทำไมเขาชอบยิงปืนกันคนเรียกสาม
12 คาร์ด Esper ใช่ มันเป็นคาร์ดที่ผมไม่ค่อยชอบอะไร
ไม่แปลกใจละ
แต่ผมก็
โคตร
ยังใช้มันอยู่ เพราะว่ามันเอาไว้ตอดได้ นั่นแหละ มันมีกีแค่นั้นแหละ ที่เหลือมันไม่มีอะไรดีเลย มันมีดีแค่นั้น อะไรวะ Insect Spin King out Luck Power Control Custom Costing
โคตรไหวเลยสาม ฮะ
ทุกคนคิดว่าเกมพาร์นี้สนใจไหมโดยเฉพาะ Infinity แต่ดูที่ราคาเท่าไหร่1,000 Robux ใครมันจะไปซื้อ
ของผมเล่นไม่ไหว
ไม่ดิ Clothing กูมีอยู่นี่ กูมีนี่ไง ไม่ หรือว่าไม่ใช่
ผมจะไปเอาของผมก็แพ้พี่อ่ะ
ID นี้วะ ID ที่กูซื้อของไป
ไม่รู้ต้องมาลองดูก่อน
ดู skill สิ
เสร็จยังอ่ะ
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ากูนั่นถึงแล้วอะ Q E R เอาไม่เดี๋ยวว่ากูผิด ID อ่ะ ผิด ID อะครับ งั้นทุกคนผมขอคัด
อยาก
โอเค กลับมากับ ID เดิม เนี่ย กูต้องเป็นอย่างนี้ดิวะ เลเวล162 แต่งตัวสุดหล่อที่ นี่มันดูเหี้ยเลยเนี่ย แล้วมันเกิดนินจาจำได้ละจำได้ละ
อยากรู้มากเลยถ้าผมแพ้
เอื้อ
แพ้
กระจกเงาหมื่นบุปผา นินจาสเลส นี่เนี่ย
แล้วใคร
นินจาเราก็จะนินจาระเบิด นินจาโหนวิหา แล้วไม่ skill เลยวะ skill เรียกดาบคือตรงไหน กูเจ็บเหมือนกันนะเดี๋ยวมึงดีกูแล้วกูไม่เจ็บไอเวเด้ยเป็นแค่แรงกระจอก แต่เกมนี้ไม่ก็ฟาร์มยากจริงก็แหละ ฟาร์มขี้หูดับตับไม่แหละ ฉันให้เจเดนถ้านายฆ่า Hammerhead ได้ ตกลง Hammerhead นั่นไง Hammerhead อันนี้ก็พวกหมาป่า อันนี้เป็นระดับเสือ เอ้ากดผิดลืม
ไม่ตอบ
เอา Hammerhead คิวเก่งเกิด มึงเจอ skill กู ก็ได้ มึงเก่งพอควร ไม่ทำไมไม่โดนอ่ะ เออ <laughs> ง่ายเหี้ย ปั๊มเนี่ยเลยเนี่ย ปั๊มไปเรื่อยๆ Easy สมแล้วจริงที่เป็นชื่อเรา เกมทุกเกมแม่งยังกับชื่อช่องผมครับ Easy
ว่าอยู่ทำไมอยู่
แต่กูรำคาญมากเลยคือมันรับ quest แบบกดรับ quest อัตโนมัติป่าวะ แบบรับ quest ทีเดียวแบบไม่ต้องรับอีกเลยแบบว่าปั๊มได้ตลอดเวลา EP ปั๊มเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออ มีนั้นไหม
เอา
เออกดตัว E ไม่ทำไมปลาไม่โดดวะไม่เข้าใจ
ตายแล้วผม
วัยรุ่นอเมริกาไม่เข้าใจ
รุ่นอเมริกาว่ะ
อ้ายกูตาย <laughs> กูตกน้ำ เฮ้ยกูกลับมาเกิดจุดเกิดวันดีไอ้เหม่งโอ้เสียงรบกวนมึงเยอะเกินไปแล้ว ผู้ชมรู้ไหมว่าตอนเนี้ยผมอยากจะแบบว่าวางตะปูเรือใบหน้าบ้านแล้วแบบว่ารถบัสมันเหลือปาโป้งสิบล้อไม่ต้องขับผ่านเลยอะไรประมาณนี้ เป็นอะไรที่แบบเวลี่กูดมากเลยแต่มันมันทำไม่ได้บางทีอยากทำ YouTube ต่อเออดี จัดการ จัดการ
ไม่
มันน่าจะมีบอสตัวอื่นที่ดีกว่านี้ดีวะ นินจาเดส นินจาเดส
เอาถูก
นินจาเดส นินจาเดสนั่นมันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้คนเหรออันนี้คนใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ก็รู้ว่าผมไม่เอ๋ขนาดไหนครับ
What the fuck คนหรือบอทวะน่าจะคนแหละเลือดเยอะขนาดเนี้ย
ฝึก ผมเล่นได้แต่แบบโนโนไอ้บอลที่เล่นตามไอ้บอล อุ้ย damage bug เลย
ซีโฟก ไหนลองสู้กับซีโฟกซีโฟกคือตัวที่มันเป็นเหมือนปลาหมึกมันใช่ไหม
เนี่ยมันเล่นเอ๋ออะ
ความจริงนี้น่าจะใช้เอสเปอร์ฟาร์มน่าจะดีกว่า
เล่นเอ๋ออะ
เรียกดาบไงวะ
เหมือนผมตั้งไอ้บอลนะพี่เนาะพูดปะ พี่เห็นผมตั้งไอ้บอลติดยังไงไอ้บอล ตั้งปุ่มแบบ
สอนเล่นมีสอนเล่นบอกว่า
แล้วแต่ความถนัดอะ ผมเล่นสายไม่ว่าผม
ถ้ากูถามวันนี้จะได้แบบว่า
ไม่รู้เรื่องอะ
ถ้าแบบว่า Hi you call you sword
เอายังไงพี่
I call you sword I don't know
ว่าต้องฝึกกัน
I got a bit too bad. No, it was sword is in my bag.
เห็นยัง
You see. อ้า
เนี่ยยืนอยู่นี่ปะ
สงสัยต้องพิมพ์แบบไทยแล้ว
ไปวิ่งหลอกใครวะเนี่ย
ปักดาบออกไงครับ นี่ไง ไทยจ๋าไปมึง
ขอบคุณดีกว่า
โอ้นี่มันในนั่นนี่หว่าคาร์ดไม่จะต่อยกูกูขอละ กูได้คาร์ดวิจารเลยกูฟักดาบไม่เป็นว่ะเอ้ยฉลาดตะเกีย วัยรุ่นอเมริกา ชา โคซี่เอื้อ อันนี้คือเพิ่มค่า damage แต่ถ้ากดตัวนี้ก็คือจะได้ ด้านทั้งคู่
ไม่อัดตัวอีกอะเอายาไหม
อ๋อขอบคุณมากครับ
ยาตุ่มแล้ว
บอกเขาว่าเพิ่งเล่นไม่รู้อะไรเลย
เอายาไหมพี่
นี่ เอากูไม่รู้เลยกูโดนคำหยาบ What the fuck is Roblox โอ้บอก150 650สเต็ง
เอายาไหม
อันนี้คือใครอะแชมเปี้ยนลัคกี้โอ้โหเลือดเต็ม
ยาดิ
ผมจะไม่ยุ่งกับเขาครับ
เอายาเถอะ
เดี๋ยวนะ EP ไปเยอะกันไปเลย คือปัญหาตอนเนี้ยคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าไอ้พวกที่ผมจะไปสู้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน
เห็นแล้วผมยืนต่อยเลย เจอต่าง
แต่เด็กปูเนี่ยจำได้อยู่ว่า เนี่ย10,000 XP ไหมถ้าคุณเดินแค่นี้แล้วคุณก็แบบว่ากดตัว R รัวๆเนี่ยคุณก็ได้ XP ไปแล้วเฮ้ยอย่าทำอะไรกูด้วยมีเรื่องคอมแบท
ตั้งมุมใหม่รอบดีไหมเนี่ย
ยังไงต่อ
ฮะ
ตรงนี้เป็นวัคซีนไม่ใช่เหรอ R บอม นี่ตัวเดียวกันไหม บอก400สแตมนี่ไงอ๋อมันมีบอกนี้อยู่นี่วะเออกูไม่ได้มองไว้แย่ สายตาหรือขยะวะเนี่ย แล้วนี่นายไม่ได้ทำอะไรอ่ะอ๋อนี่ฟิลน่านับโอ้โห120 ล้าน กูว่ากูได้จะแค่ประมาณ1,000 กว่าตาแล้วกูจะได้ขนาดนั้น อ้าวทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย โคตรโนประโยชน์ นี่นะ ไอ้ก็พอได้อยู่พอได้อยู่ดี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 เดี๋ยวเราจะกลับมาแล้วกันนะตอนผมโหดกว่านี้ครับท่านผู้ชมดูที่ว่า10 นาทีจะทำได้แค่ไหน โอ้สวัสดีครับผู้ชม
เนี่ย เดี๋ยวลองดู
หลังจากที่ผมกลับมาอยากไปฟาร์มไม่กี่นาทีมามันทำให้ผมรู้ว่า มันไม่ช่วยอะไรเลย ไอ้บอสอ่ะ มันทำให้รู้ว่าผมไม่เก่งขึ้นเลย เนี่ยทุกคนดูเลเวลไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยตอนใช้นั่นมา ไม่เห็นจะดีเลย เรื่อง200มิลเด็กเคนเอฟมีชาโดว์เบรด status แกไม่ช่วยอะไรฉันเลย status ไม่ช่วยอะไรผมเลย เกมนี้ไม่อยู่ที่ status ของคุณแต่อยู่ที่ว่า คุณขยันตีมากแค่ไหน เกมนี้ถ้าผมเพิ่งรู้ว่าเกมนี้นั้นอ่ะคุณไม่ใช่ว่าคุณแบบเนี่ยอยาก ไม่ใช่ว่าคุณแบบว่าเนี่ยตีไงใช่ไหมคิดว่าตีมันได้ประโยชน์ไม่จริงตีมันได้ค่า strength ที่คุณไม่ได้แค่จีนี่คุณต้องกดตัว Z ไปเรื่อยๆคุณจะได้ค่า strength ระดับ สูงสุด ไปวิ่งไป ไปเลยนินจาจอมคาถาโอ้เขาเป็น Esper เขาบินได้ เกือบตก โอ้ยยุงกัดไอ้เชี่ยเกินบางที คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ายุงอ่ะ นี่เป็นระดับเสือเลย ไอ้พวกอันธพาลถนนมันกากกว่าพวกเองเหรอ โอ้เชี่ยกูรีตัวดีกว่าอย่างเงี้ย รู้สึกว่าฟาร์มไม่คุ้มยังไงไม่รู้อ่ะถ้าไม่ใช่ Esper แบบว่าบินไปบินมาอะไรอย่างเงี้ย ไหนดูซิทำยังไงเราจะบินไปบินมาได้ ใช้เงินเท่าไหร่นะ35,000โอ้แล้วกูเก็บมาพอดีด้วยนะเดี๋ยวไปบินทีนึง ไม่รู้จะได้อะไร ทุกคนดูหน้าผมนะเห็นตัวยิ้มเนี่ยแต่โลกจริงนะโอ้โหชิบหายกูได้อะไรเนี่ยกูได้วันพันแมนว่ะ อะไรวะ กูว่ากูน่าจะไม่ไหวแล้วนะ ดู skill แต่ skill ให้กูมานี่กูจะเป็น Esper Gatling Machine หมัดจริงจัง บาคูบาคูบาคูบา Gatling Machine นี่ ไม่ ผมไม่เชื่อหรอกผมจัดการได้ก็แค่ไปหามันเฉยๆเราจะได้ตาย โอเคปัญหาหลักของกูเลยแล้วกูจะบินไปยังไงแล้วกูจะข้ามไปยังไง ไม่ ชาล้านโก นี่มันให้กู 30,400เนี่ยแล้วกูก็วะบินไปบินมาแล้วโอ้แย่ว่ะเท่ากับกูว่าโดดได้โง่โอ้โหช้า ซีเรียล คิดว่าเป็นไวรัสแล้วฉีกมึงเลย แล้วกูว่าคลิปนี้จะโดนลิขสิทธิ์วันพันแมนป่ะ เนี่ยกูพูดกูน่าจะโดนแล้วเนี่ยโอ้โหยอดเยี่ยมจริงยูทูบเบอร์เด็กใหม่โดนลิขสิทธิ์ปวม ออกข่าวช่อง19ช่องไหนกูก็ไม่รู้ไอเนี่ยเวล200ละก็ตัวจิ โอ้อะไรเนี่ย What the fuck <laughs> ปัญหาไม่อยู่ที่ปัญหาไม่อยู่ที่ skill นะปัญหามันอยู่ที่ว่ามึงไม่สามารถทำให้กูบินไปบินมาได้แค่นั้นก็ผิดกระทันหันอยู่แล้วไม่มีอีเวนต์มาด้วย จูงให้พี12,000เท่ากับสู้ไว้พวก บาซีล่าแมนก็ได้เงินเยอะกว่าเลยวะแต่มันได้แค่1,200กูจะบ้าตาย โอเคชาลันโก้มันตัวไหนวะ ชาลันโก้ใช่ตัวนี้มันผมเหลืองๆ ไอตัวนั้นไอตัวนั้นอ่ะใช่ใช่ตัวนั้นแหละ ผมไม่อยากพูดครับท่านผู้ชมกลัวลิขสิทธิ์มันกัดกินนะ โอ้ไม่มีประโยชน์เลยโอ้อะไรเนี่ย skill Shut the fuck up ซีเรียสพัน อ๋อผมแล้วจริงๆที่มันหมัดจริงจัง ไอ้เชี่ยกูต่อยเขาตายแล้ว กูว่ากูต้องโดนเขาด่าในใจอ่ะ เฮ้ยกูช่วยเอง ปั๊มไม่ใช่ปั๊ม ความจริงไอ้ชาลันโก้มันก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า มันคุ้มบอกว่ากับการที่กูเดินไปเดินมาอย่างนั้นนะแหลก เกมเนี่ยผู้พัฒนาผมบอกอยากจะบอกคุณเรื่องหนึ่งนะว่าไปอัปเดตอะไรมาให้เล่นมากกว่านี้ ผมจะบ้าตายอยู่แล้วครับ กูนั่งเล่นอะไรอยู่เนี่ย แล้วทำไมเพลงมันเหมือน My Hero Academia เลยเนี่ย เหมือนรู้สึกเหมือน My Hero Academia หรือว่าไหมเพื่อน ฉันก็คิดว่างั้นแหละโอ้โหกูเล่นเหี้ยกูเล่นคุยกับใคร นี่ ชุบ ซีเรียลพัน หมัดขนม โอลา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  เฮ้ยเจอ เบเกอรี่ หมัดขนม ไปฝึกมาใหม่นะ เฮ้ยกูเป็นเงิน30,000แล้ว กูโดดลงไปเลยฟาบแบบไม่กี่ครั้งกูก็สุ่มสปินใหม่แล้วละดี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  มา I love money เนี่ยคุณผู้ชมผมเห็นเกมนึงเว้ยเกมชื่อว่า Mini Block World ผมเห็นว่าเกมเนี่ยเราไม่เห็นต้องเติมแบบ Roblox เลย เราไม่ต้องเติมเราแค่เข้าไปเล่นผมคิดว่าเราอาจจะเปลี่ยนเกมไปเล่นแบบแนวนั้นนะ พูดว่าเจ๋ง เราน่าจะไปเล่นแบบแนวนั้นใช่ใช่แกคิดถูกแล้วเราควรจะเล่นแบบนั้นตั้งนานแล้ว ไม่ใช่แกมานั่งเติม Roblox ปั๊มไปวันๆเนี่ยไร้สาระ เอาแล้วกูลืมแล้ว quest มา หมัดขนม คิดว่ากูไม่น่าไหวแล้วอะ น่าจะได้เวลาจบคลิปแล้วหรอมั้ง เฮ้ยกดผิดไอ้เหี้ย วักหมดแล้ว หยุดต่อยกูได้แล้ววัคซีนแมน กูไม่เจ็บหรอกแต่กูอยากมึงรู้เจอหมัดขนมกูนี่หมัดขนม แครกเกอร์บิสกิต โอล่า ผมว่าน่าจะถึงเวลาในการจบคลิปแล้วแหละเพราะกูไม่ไปไม่ได้แบบนั้นได้แล้ว ทุกคนมาขอบคุณที่รับชมกันโอ้ยเชี่ยเดี๋ยวถึงขอจัดการ หมัดนี่ไงถ้าวิกฤตโควิด น่าถึงเวลาจบคลิปแล้วใครรักใครชอบผมอย่าลืมกด sub ใครเกลียดกด sub กูด้วย น่ารักจริงๆเลยทุกคน